ใหญ่ที่สุดในโลก จีนตั้งโครงการไฮโดรเจนสีเขียวในซินเจียง โครงการสาธิตไฮโดรเจนสีเขียวคู่เชอของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ของจีน เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ใช้พลังงานหมุนเวียน เช่นเซลล์แสงอาทิตย์ พลังงานลม เพื่อผลิตไฟฟ้าและไฮโดรเจน โครงการนี้ผลิตไฮโดรเจนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์โดยตรง โดยได้ลงทุนเป็นมูลค่าเกือบ 3,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 15,600 ล้านบาท ในกระบวนการผลิตไฮโดรเจน ไฟฟ้าสีเขียวจะถูกส่งไปยังโรงผลิตไฮโดรเจน และจะได้ไฮโดรเจนออกมาด้วยวิธีการอิเล็กโทรไลซิสของน้ำอัลคาไลน์ ไฮโดรเจนที่ผลิตได้ทั้งหมดนั้น จะส่งไปยังบริษัทกลั่นน้ำมันถ่าเหอที่อยู่ใกล้เคียง เพื่อเป็นพลังงานให้กับอุปกรณ์กลั่นน้ำมัน ทดแทนไฮโดรเจนเดิมที่ผลิตจากก๊าซธรรมชาติ ซึ่งแต่ละปีนะคะจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 500,000 ตัน ไฮโดรเจนเหล่านี้จะสามารถนำมาใช้ในการก่อสร้าง พลังงานไฟฟ้า อุตสาหกรรม การขนส่ง และในด้านอื่นๆ ค่ะ โดยเตรียมเปิดใช้งานภายในสิ้นปีนี้ โดยจะผลิตไฮโดรเจนสีเขียวได้ประมาณ 20,000 ตันต่อปีด้วยค่ะ